สวัสดีค่ะ ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับการอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีพิจิกค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ช่วงนี้น่าจะมีเรื่องดีๆที่ดีต่อใจเข้ามา อ่า ต่อเจ้าชะตาได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าผลพวงทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดีๆณเวลาเนี้ยเป็นเพราะความดีนะคะ คุณงามความดีของเจ้าชะตาเองนะคะ ที่เป็นผู้ทำอะค่ะ อย่างเช่น อ่า คุณอาจจะเป็นนักลงทุนก็ได้ หรือว่า อ่า เปรียบเสมือนการมีเงินฝากแล้วเราได้รับดอกเบี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันมีความยุติธรรม เหมือนกับว่าลงทุนไปก่อนแล้วได้รับกลับมานั่นเองค่ะ บางท่านนะคะอาจจะเป็นช่วงของการได้บ้านใหม่รถใหม่ได้ด้วย หรือว่ามีสมาชิกใหม่ค่ะ การมีบุตรการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเจ้าชะตาค่ะ มีเรื่องดีๆที่ดีต่อใจค่ะ ตัวตนของเจ้าชะตาก็ช่วงนี้เป็นคนที่ อ่า อารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีค่ะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี แต่ว่าเจ้าชะตาเองอาจจะไม่เข้าใจตัวเองในบางครั้งก็ได้ด้วยนะคะ ก็คือเราไปใจดีกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า อ่า คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราอาจจะไม่เข้าใจเราในบางครั้งก็ได้ด้วยนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะรู้สึกเหมือนเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ในการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ เหนื่อยล้านะ จนบางครั้งรู้สึกว่าอยากตัดสินใจแล้วก็เป็นอิสระจากความผูกมัดต่างๆ จากคำมั่นสัญญาต่างๆอะค่ะ ชีวิตของเจ้าชะตาที่ผ่านมามีการเริ่มต้นใหม่หลายครั้งมากเลยนะคะ ความพยายามที่จะทำตามความฝันให้ประสบความสำเร็จมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยอะค่ะ อ่า อย่างเช่นบางท่านอาจจะมีแพลนในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การ อ่า สร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการขยับขยายการมีธุรกิจเล็กๆเป็นของครอบครัวนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าหลายๆครั้งเลยที่รู้สึกว่าท้อและอยากจะปล่อยวางในหลายๆเรื่องเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็กลับมาที่เดิมนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ คนรักเป็นคนที่ เขาอะค่ะไม่กลัวความลำบาก และเขาก็รู้ใจเจ้าชะตาด้วยนะคะ เวลาที่มีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะเป็นนักวางแผนที่ดีเลย ก็คือจะไม่ยอมสูญเสียคุณไป เขาเป็นคนที่รู้ใจคุณมากที่สุดอะค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดค่ะ ด้วยความอ่อนไหวนะ ที่ไม่ใช่ความอ่อนแอ ทั้งหมดมันคือความรักอะค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็เรื่อยๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีพิจิกกับคนรักจะเป็นไงบ้างคะ ปัญหาที่ยุ่งเหยิงจะเริ่มคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองนะคะ ใครที่ผิดหวังซ้ำๆย้ำๆอดทนรอคอยแล้วรอคอยอีกค่ะ ในปักนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ อย่างไวเลย เป็นเช้าวันใหม่ค่ะ ชัยชนะ แล้วก็การประกาศผลที่เรารู้สึกว่าเราท้อใจแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ครั้งเนี้ยค่ะ มันเป็นไปได้ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเราสอบอะ แล้วเราคิดว่าเราสอบตกแล้ว เอ่อ เขาประกาศผลแล้วเราสอบตก แต่จู่ๆเขาก็บอกว่าเขาให้โอกาสคุณสอบใหม่สอบซ่อมอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ความหมายก็เช่นเดียวกันก็คือสิ่งที่รอคอยก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เครียดให้คิดมากกังวลใจมากมายไปหมดเลย คิดว่าพอละมันตายไปจากใจของฉันไปละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วนะคะ ไม่อยากไปต่อแล้วรู้สึกผิดหวังนะคะ รู้สึกขัดแย้งฟุ้งซ่านคิดเยอะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะในปักนี้ค่ะจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ เป็นการ ประกาศผลแล้วก็การให้โอกาสเพื่อกลับมาแก้ไขและเริ่มต้นใหม่เป็นเช้าวันใหม่ที่ดีมากๆต้องบอกเลยว่าบางท่านมีโอกาสนะคะ ใครที่แพลนในเรื่องของการแต่งงานจะสมหวังในเรื่องของการแต่งงานค่ะ หรือใครรอเรื่องของงานก็จะสมหวังในเรื่องของงานนะคะ หรือบางท่านนะคะ เอ่อ แพลนในเรื่องของการตั้งครรภ์ในปักนี้ก็มีโอกาสตั้งครรภ์มากๆเลยด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าเจ้าชะตาเป็นคนดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ด้วยคุณงามความดีที่กระทำมาค่ะ ทำให้ส่งผลนะคะ ทำให้ความดีย้อนกลับมานะคะ คนรักก็นึกถึงในความดีของเจ้าชะตาเช่นเดียวกันประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะไปไหนไม่ได้นะคะ มาดูความรู้สึกที่คนรักของราศีพิจิกมีต่อราศีพิจิกบ้างค่ะ เขาก็คิดเยอะนะคะ เป็น Hermit เลย เขารู้อยู่แล้วค่ะนะคะแต่ว่าบางครั้งอ่ะก็ต้องมีสาเหตุหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้ติดขัด ไม่เป็นดั่งหวัง ไม่เป็นดั่งใจ ไม่ทันใจของคุณนะคะ หลายๆครั้งที่อาจจะทำให้คุณผิดหวัง หรือว่าบางครั้งอาจจะขี้เกียจอธิบายประมาณนี้อาจจะพูดน้อยนะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ ในปักนี้มีโอกาสที่เขาอะค่ะจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะ ด้วยของขวัญรางวัลโบนัสนะคะ ของที่มีมูลค่าค่ะ อาจจะเป็นมูลค่าที่ตัวคุณเองรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะมากมาย แต่สำหรับตัวเขาอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เขาเอ่อตั้งใจนะคะ ด้วยชีวิตของเขา ด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คือตั้งใจอยากจะให้คุณนะ เพราะฉะนั้นของชิ้นนี้จะมีค่า มีมูลค่าต่อจิตใจมากๆเลยค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่กับราศีพิจิกด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนรักอาจจะทำงานหนักหรือว่าต่างคนต่างเครียดนะคะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครยอมใครเลยเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการไม่มีเวลาให้กัน หรือว่าการมีเงื่อนไข มีข้อแม้นะ มีกฎเกณฑ์ มีกฎระเบียบต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่ อ่า อาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่มีการตัดสินใจที่มีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะกังวลทั้งเรื่องของ เอ่อ สังคม ครอบครัวนะคะ ที่อยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกังวลในเรื่องของอนาคตข้างหน้าด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ มีการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอมองว่าน่าจะเกิดความเคยชินแล้วแหละนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้กันก็รู้สึกเหมือนห่างเหินน่ะ พออยู่ไกลกันก็คิดถึงกันอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ของสองถ้วยก็คือไม่ว่าจะทะเลาะกันแค่ไหนเราจะกลับมาคืนดีกัน แต่ทิ้งเทพของความเปลี่ยนแปลงก็คือเรายังอยู่กับสถานการณ์เดิมๆนะคะ ที่รู้สึกว่าปัญหาเดิมๆไม่ถูกจัดการและแก้ไขหรือว่าอาจจะเป็นช่วงของการปรับตัวก็ได้นะคะ ที่เราจะต้องเอ่อหาทางออกและทางแก้ไขร่วมกันนั่นเองอะค่ะ ก็ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนหลายๆอย่างมันรู้สึกมันเหนื่อย มันน่าเบื่อไปหมดเลย แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์สองถ้วยก็คือตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังไงความสัมพันธ์นี้ก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ แต่ว่าทีเนี้ย เอ่อ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเรากลับมาคืนดีแล้วอยู่ในสถานการณ์เดิมๆ แม่หมอรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง หรือว่าการพยายามหาทางออกหาทางแก้ไขอะค่ะ ให้ ให้เกิด เอ่อ เขาเรียกว่า ในการแก้ปมปัญหานี้อะค่ะ แล้วก็หาทางออกร่วมกันนะคะ ที่มันเป็นการปรับเพื่อบาลานซ์หลายๆอย่างเลย บางครั้งการยอมน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เพื่อเราจะได้ไปต่อ แล้วก็มีทางออกที่ดีจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ในปักนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแหละค่ะ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ บางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการแต่งงาน การสร้างบ้าน การสร้างครอบครัว หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีพิจิกนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตในโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาคุณเป็นคนเก่งค่ะ ที่มีประสบการณ์นะคะ เป็นคนที่มองผู้อื่นได้ เอ่อ เขาเรียกว่าได้แบบเด็ดขาด ได้มองผู้อื่นออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคนที่มีอดีตเป็นบทเรียนค่ะ ในปักนี้นะคะ คุณอาจจะมีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่า อ่า อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายไปหมดเลย จากสิ่งเดิมๆก็เริ่มมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกดีต่อใจนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หน้าที่การงาน การเดินทางค่ะ และก็เรื่องของหัวใจด้วยนะคะ อดีตที่ผ่านมารู้สึก อาจจะเบื่อความรักนะคะ รู้สึกกล้าๆกลัวๆ บางครั้งก็อยากมี บางครั้งก็ไม่อยากมีอะค่ะ สับสนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ ข่าวดีในเรื่องของเงินนะคะ ในเรื่องของงานค่ะ แล้วก็การเข้าสังคม และพบเจอกับผู้คนมากมาย แต่สุดท้ายเจ้าชะตาอาจจะไม่สมหวังในช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือไม่ก็ตัวคุณเองอาจจะไปเทเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีพิจิกคนโสดนะคะ จะเป็นไงบ้าง แล้วก็คนใหม่ๆที่เข้ามาจะเป็นไงบ้างนะคะ คนโสดมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ แต่ค่อนข้างจะปิดใจ หรือไม่ก็ช่วงนี้ถ้ามีคนรักอะค่ะ อาจจะเป็นคนรักที่เขามีความแตกต่างมากจนเกินไป หรือไม่ก็ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มความสัมพันธ์นี้ได้ด้วย อาจจะเจอกับคนที่เขาแบบเจ้าชู้นะคะ เจ้าเล่ห์พูดไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ มีเสน่ห์ก็จริงอะค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้อะค่ะ มีตัวเลือกเข้ามามากมายไปหมดเลยนะคะ คนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นเมถุนกุมตุลนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นราศีมังกรได้ด้วยค่ะ รักทางไกลนะคะ หรือว่ามีความแตกต่างมากๆ อย่างเช่นวัยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าฐานะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจน คนเจ้าชู้เขาพูดไม่จริงนะคะ คนที่เขากำลังแอบทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยที่เจ้าชะตาอาจจะไม่รู้ตัวแบบนี้นะคะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยจะปลื้มในความสัมพันธ์นี้ในปักนี้ค่ะ คนที่จะเข้ามานะคะแม่หมอรู้สึกว่า เก็บใจไว้รอคนที่ คนที่ใช่ คนที่คู่ควร คนที่ศีลเสมอกันดีกว่านะคะ ขอคำแนะนำให้กับราศีพิจิกด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่ อ่า กังวลใจนะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ อ่า พอดีพอใจพอเพียงแล้วก็ไม่ต้องการสิ่งใดนะคะ ช่วงนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของเงินหรือว่า คือบางครั้งอะมีเวลาให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะคะ ดูเหมือนคุณนะคะ มีบางอย่างที่อาจจะยอมคนอื่นมากจนเกินไป กังวลเกี่ยวกับอนาคตที่มาไม่ถึง หรือกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง โดยที่ อ่า อาจจะหลงลืมในความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าบางครั้งอะเข้มแข็งมากจนเกินไปอะค่ะ ลอง คือคนเราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งจน จนไม่ต้องการใครอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ในใจเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจและเป็นที่ปรึกษาค่ะนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งด้วย เก็บความอ่อนแอไว้ข้างใน การสื่อสารน่าจะเป็นสิ่งที่ดี หรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพื่อ อ่า การออกเดินทางพบปะผู้คนอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเบื่อไปหมดเลยนะคะ รู้สึกเหมือน กังวลใจกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่ลืมนะคะ จนทำให้รู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆค่ะ แม่หมอมองว่า คนโสด โสดไปก่อนนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์ก็จริงแต่คัดกรองคนที่เข้ามาด้วยนะคะ หาเวลา ทำเพื่อตัวเองบ้างอะค่ะ บางครั้งอะคุณอาจจะ หาเงินนะคะ เหมือนเป็นเครื่องจักรเลย แล้วก็แคร์ความรู้สึกคนอื่นอย่างเงี้ย กังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอะค่ะ มันทำให้เจสตารู้สึกเหมือน ไม่มีความสุข แล้วก็บางครั้งเก็บความรู้สึกมากจนเกินไปอะ มันอึดอัดนะคะ หาที่ระบายนะคะ โดยการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงอะค่ะ จากที่เดิมๆนะคะ ก็ลองออกไปพบเจอเพื่อนๆนะคะ หรือว่า อ่า สถานที่ที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกสบายใจและผ่อนคลายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ค่ะนะคะ ในวันที่เจ้าชะตาเข้มแข็งนะ แต่ถ้ารู้สึกยังอ่อนแออยู่ หรือว่าโฟกัสในเรื่องที่มันแย่ๆ คุณก็จะเจอแต่คนที่ที่แย่ๆ แล้วก็อาจหรือไม่ก็อาจจะมองคนเห็นคนผิดนะคะ ก็คือคนที่เขาอาจจะเอามาเข้ามาเพื่อเอาเปรียบเจ้าชะตา แต่เจ้าชะตาอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่ดีแบบนี้ก็ได้ ช่วงนี้ค่ะแม่หมอรู้สึกว่า ยังไม่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนโสดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศี พิจิกทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ